มาแล้วค่ะทุกคน ใครบ้างมีอาการแบบนี้ช่วงเวลาใกล้มีประจำเดือนก็จะมีอาการเหวี่ยง วีน สุข เศร้า โหยหาของรสจัดจ้านหรือขนมหวานน่ารู้นะว่าเป็น ที่พูดได้ เพราะว่าเคยเป็นไง เป็นหนักมาก คือตอนเป็นเนี่ยถึงกระทั่งแบบต้องนอนอะตั้งแต่เรื่องปวดประจำเดือนปวดหัวนะคะ แล้วก็ล่าสุดหลังจากที่ดูแลตัวเองด้วยธรรมชาติบำบัดเนี่ย ก็เหลืออาการเดียวก็คือ อาการอยากกินของรสจัดจัดรสจัดจ้าน ถ้ามีอาการอย่างนี้แสดงว่าคุณยังมีฮอร์โมนอยู่นะ ฮอร์โมนเพศหญิงเขาเรียกฮอร์โมนของช่วงวัยมีประจำเดือนนะ มันจะมีฮอร์โมนอยู่สองตัวก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนนะคะสองตัวหลักๆ อ้าวแล้วมันเกี่ยวข้องยังไงคือ มันจะเสียสมดุลคือมันจะลดลงฮวบฮาบนะคะ อย่างอย่างเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นหลายๆ คนก็จะมีอาการร้อนวูบวาบมีเหงื่อซิกๆนะคะและอีกอันหนึ่งที่ชัดเจนเลยคือมันจะมีลักษณะตัวบวมท้องอืดนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยสบายตัวอันนี้ชัดเจน ซึ่งทางการแพทย์นะคะ เขาก็จะเรียกโรคกลุ่มนี้ว่าโรค พี เอ็ม เอส นะคะ โรค พี เอ็ม เอส นะคะ ไม่ใช่อนุบาลนะ โรคเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มของอาการก่อนมีประจำเดือนนั่นเอง เพราะฉะนั้นหนุ่มๆนะคะ หรือคนใกล้ตัวนะคะ ถ้าเกิดเจอสาวๆที่มีอาการเหล่านี้นะคะ ก็ต้องเข้าใจนางนะคะ ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะ ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยนะ อย่า อย่าเขาเรียกอย่าไปถือโทษโกรธนางนะที่มีอาการเหวี่ยงวีนหิวจัด เพราะฉะนั้นช่วงใกล้มีประจำเดือนนะคะ วันนั้นของเดือนเนี่ยหลักๆก็คือให้คุณผู้หญิงนะ ดูแลตัวเองเลยคือทำมดลูกให้อุ่นคำว่าอุ่นคือไม่ไม่ใช่เอาไปผิงไฟนะคือ ดื่มน้ำไม่เย็นนะคะสองนะคะ ถ้าอยากกินของรสจัดก็กินได้แต่อย่าเกินไปเพราะว่าในช่วงนั้นของเดือนนะคะ มันก็จะมีผลต่อลำไส้นะคะลำไส้เนี่ยเขาจะบีบตัวนะคะ สาวๆบางคนก็จะท้องอืดนะคะ บางคนก็จะลำไส้แปรปรวนแล้วก็คือถ่ายท้องเลย แล้วก็ตัวเยื่อบุมดลูกเนี่ยเขากำลังจะบีบรัดเพื่อให้ประจำเดือนนะคะ ออกเนี่ยเพราะฉะนั้นน้ำเย็นนี่งดเลยนะคะ แนะนำถ้าเป็นไปได้นะ ให้ดื่มอของ warm ๆหรืออุ่นๆนะคะ อย่างเช่นน้ำขิงนะคะ ไก่ผัดขิงอะไรก็ได้ร้อนๆที่มันทำให้ระบบไหลเวียนของเลือดเนี่ยดีขึ้นนะคะ ก็จะลดอาการนะคะ อาการคั่งค้างของประจำเดือนนั่นเอง แล้วก็แนะนำให้หาอาหารที่เข้ามาผ่อนคลายอย่างเช่นของตัวหมีเองเนี่ยก็จะกินช็อกโกแลตเบาๆนะ ลูกพรุนลูกเกดนะคะ แล้วก็ตระกูลถั่วอัลมอนด์นะคะ แล้วก็พวกของที่ทำให้เหงื่อออกนะคะ